สวัสดีค่ะ Decoder ชมค่ะ สวัสดีนะคะ กับเช้าวันใหม่นะคะ สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะ การตื่นนอนนะคะ การตื่นเช้าแล้วให้เราเนี่ยรู้สึกดีด้วยนะคะ การชาร์จพลังของตัวเราเองนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ไม่ว่านะคะ การหลอมรวมว่าวันนี้เราต้องการความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของอะไรบ้าง หรือว่าเราต้องการพลังในการทำงานใช้ชีวิตเนี่ยได้ได้จำเส้นทางว่าเช้านะคะ เราจะต้องเริ่มยังไงก่อน เพราะว่าเราต้องฝึกนะคะ อย่างบางคนอาจจะเวลานะคะมีจำกัดนะคะ พอตื่นมาในแต่ละวันเนี่ยหลายท่านก็จะต้องอดูแลคนที่รักนะคะ เช่นลูกแล้วก็ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งสามีนะคะ รวมถึงตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จำกัดเนี่ยก็จะก็สามารถมีความสุขได้ เราเองก็สามารถรู้สึกดีได้ เพราะว่าเราทำทุกอย่างเนี่ยมันออกมาจาก inner ของเราข้างในนะคะ มันจะทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ย flow ราบรื่นมีความสุขนะคะ แล้วก็ที่จะตื่นมาแล้วรู้สึกดีได้ในทุกๆวันเนี่ย บางทีเราก็ต้องฝึกให้มันเป็นร่องน้ำนะคะ ที่ชำนาญเป็นร่องน้ำที่แบบเราจดจำได้ว่าวันนี้นะคะ เราจะตั้งรหัสตั้ง mindset นะคะ ให้กับตัวเองในทุกๆเช้านะคะ ทุกครั้งที่เราตื่นเช้ามากๆค่ะ ให้เราหลอมรวมนะคะ ให้เราชาร์จพลัง ให้เราแบบหายใจเข้าไปให้เต็มปอดนะคะ นี่นะคะ เรากำลังสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เรากำลังจัดระเบียบให้จิตภายในของเราเนี่ย เขาได้เกิดร่องน้ำใหม่นะคะ ร่องน้ำแห่งความสดใส ร่องน้ำแห่งความเบิกบานนะคะ เราจะเห็นภาพความสำเร็จของเรานะคะ มันง่าย มันโฟ มันราบรื่นนะคะ ตั้งรหัสตั้ง mindset ให้ตัวเองเห็นภาพตัวเองนะคะ ในความสำเร็จทุกๆวันแบบนี้นะคะ จะส่งผลให้วันทั้งวันนะคะ คุณ คุณโฟจริงๆ วันทั้งวันเนี่ย คุณโชคดีจริงๆ นั่งสมาธิหรือว่านั่งอยู่กับตัวเอง ให้เวลาอยู่กับตัวเองสักห้านาทีนะคะ แล้วค่อยๆลืมตา แล้วลุกไปทำกิจกรรมอื่นนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกๆขณะจิตที่เราตื่นขึ้นมานะคะ ขณะจิตแรกที่เรารู้สึกตัว เราก็หลอมรวมตัวเองนะคะ เราทำสมาธิกับตัวเองหรือว่านั่งเห็นภาพความสำเร็จทั้งวันของเรานะคะ ด้วยรอยยิ้มค่ะ นะคะ ด้วยรอยยิ้มแล้วก็ด้วยความรู้สึกที่เราโชคดีจริงๆนะคะ เราสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวเราเองทุกๆวันนะคะ เราต้อง confirm ตัวเราด้วยนะคะ ว่าเราต้องการจะมีชีวิตแบบไหนในทุกๆวัน เราก็มาตั้งรหัสในตอนเช้านี่แหละค่ะนะคะ ให้จิตเราเกิดจดจำนะคะ จนเป็น autopilot นะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยบังคับตัวเองนะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนมีระเบียบ ท่านผู้ชมคงมองเห็นภาพแล้วนะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเองก็เหมือนเครื่องจักรนะคะ เหมือนรถยนต์ที่จะต้องชาร์จพลังเติมน้ำมันให้กับตัวเอง ยิ่งถ้าเราตื่นมาตอนเช้าๆ ถ้าเราไม่ รู้จักวิธีนะคะ หรือว่ารู้จักเคล็ดลับที่จะชาร์จพลังตัวเองก่อน ก่อนที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่น หรือว่าออกไปทำงานนะคะ หรือว่าเราจะตื่นเช้าขึ้นมานะ เรายังสลัดอารมณ์ที่มันตกค้างนะคะ ที่ติดตามเรามานะคะ จากที่ทำงานนะคะ ไม่หลุดนะคะ หรือว่าเราตื่นขึ้นมาด้วยอารมณ์แบบคุ้นเคย คืออารมณ์แบบตื่นมาหงุดหงิดนะคะ หรือว่าตื่นมาก็หน้าบึ้งนะคะ อันเนี้ยมันส่งผลถึงการใช้ชีวิตของเราจริงๆนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ แห่งการตระหนักรู้จักภายในหรือสภาวะปิ๊งแวบนะคะ เวลาเราต้องการข้อมูลบางอย่างนะคะ หรือเรานั่งกับตัวเองเฉยๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องภาวนาหรือกำหนดอะไร เราก็นั่ง นั่ง นั่งแบบอยู่กับตัวเองนิ่งๆค่ะ เคล็ดลับนะคะ ในการที่เราตื่นมาแล้วนะคะ เราจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือรอยยิ้มให้กับตัวเองค่ะนะคะ รอยยิ้มให้กับเซลล์ทุกๆเซลล์นะคะ ที่อยู่ในร่างกายของเราเป็นล้านๆเซลล์นะคะ ดี เอ็น เอ เลือดนะคะ หรือแม้แต่ยิ้มให้ใบหน้าของเรา ยิ้มให้คิ้วของเรานะคะ เราลองจูนกับตัวเราเองดูนะคะ เราลองเชื่อมโยงนะคะ ยิ้มให้หัวใจ ยิ้มให้ดวงวิญญาณนะคะ ให้เขาได้ตื่นนะ ให้เขาได้รับรู้นะคะ ของการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดกับเราค่ะ ใส่ความรู้สึกลงไปด้วยนะคะ ยิ้มจนใจเรายิ้มนะคะ ยิ้มจนใจเรายิ้มนะคะ ยิ้มสวยๆของเรานะคะ เป็นการชาร์จพลังให้ตัวเอง ยิ้มอย่างไว้วางใจค่ะ ยิ้มอย่างคนโชคดีนะคะ ยิ้มอย่างผู้มีบุญบารมี เป็นการหลอมรวมนะคะ กายกับจิต จิตกับกายนะคะ จิตเป็นนายนะคะ กายเป็นบ่าวนะคะ นะคะ ความสำเร็จประจำวันนะคะ แล้วก็ความสุขประจำวัน เส้นทางแบบนี้นะคะ ขณะจิตแรกหรือว่าความรู้สึกแรกที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกดีนะคะ เชื่อมสัญญาณ ซิกเซนส์ของเรานะคะ ภายในนะคะ ก็จะแม่นยำมากขึ้นนะคะ เราจะตัดสินใจแม่นยำมากขึ้นนะคะ ลองทำตาม mindset ของเราที่เราวางไว้ตั้งไว้นะคะ ว่ากิจกรรมของเราในตอนเช้าเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะคะ และเราก็ตื่นมาทำตาม mindset ที่เราวางไว้ จิตของท่านเนี่ยเริ่มคุ้นเคยนะคะ กับความสุขนะคะ เริ่มคุ้นเคยกับการชาร์จพลังในตอนเช้า หรือแม้แต่หลอมรวมตัวเองในตอนเช้าๆค่ะ สำคัญนะคะ พลังงานนั้นกลับมานะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ นะคะ แล้วก็มารู้สึกกับหัวใจดวงนี้นะคะ รู้สึกถึงหัวใจดวงนี้นะคะ ที่เขาได้สร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ ได้ทำพลังงานนะ ถ้าพูดถึงพลังงานนะคะ มันเชื่อมโยงหมดนะคะ เพราะฉะนั้น พลังงานในตัวเรานี่แหละค่ะ พลังงานของเรานี่แหละค่ะ จึงเป็นพลังงานที่ ที่เป็นอันดับแรกนะ ที่เราจะต้องเคลียร์ ต้องจัดการนะ ต้องสร้างนะคะ ต้องแบบวางรากฐานพลังงานของเราให้แบบมีความสุขนะ โฟ สบาย แล้วก็เบาค่ะ ถ้าจิตใจภายในของเราเบานะคะ สังเกตว่ากายเราก็จะเบาไปด้วย เราจะมีความสุขนะ ใจเราก็จะแบบโฟนะคะ มันสบาย มันแบบยิ้มแย้ม ร่าเริงเบิกบานอยู่ข้างในนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่แบบใจเราหนักนะคะ ใจเราไม่สบายนะคะ เราไปติดข้องกับเรื่องราวของอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราไม่สบายใจ ทำให้เราแบบพลังงานมันตกลงไปนะคะ หรือจิตตกนะคะ ให้หายใจเข้าลึกๆนะคะ หรือหายใจแรงๆนะคะ หรือให้คุณเขย่าหรือออกกำลังกายก็ได้ คือเชนพลังงานนั้นออกมาให้เร็วที่สุดนะคะ ไม่ต้องเก็บค้างไว้นะคะ เชนพลังงานหรือเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ เขาเรียกว่าย้ายจิตย้ายช่องนะ พาตัวเองไปอยู่ในช่องที่แบบ คู่ควรนะคะ ช่องที่มีความสุขนะคะ ถ้าคุณทำได้แบบนี้ทุกๆวันค่ะนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ทุกๆท่านที่มีโอกาสได้มาฟังไลฟ์นี้นะคะ สามารถ ทำการบ้านนะคะ แล้วก็ ส่งมา ติดตามกันในไลฟ์นะคะ ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะคะ การเชื่อมโยงกับจิตภายในเนี่ย บางครั้งเราก็ต้อง ใช้นะคะ ภายนอกเป็นเหตุปัจจัยนะ ที่จะทำให้เราเข้าสู่ภายในนะคะ บางครั้งการสื่อสารแล้วก็บอกกับตัวเอง ก็จะเป็นทางออกหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเอง กลไกข้างในจะได้ไม่สับสนนะคะ สำคัญนะคะ เรื่องเล็กๆ ก็สามารถทำให้ความสำเร็จกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะ กลายเป็นความสำเร็จที่แข็งแรงได้ ก็เริ่มจากเล็กๆน้อยๆนะคะ เริ่มจากพฤติกรรม เริ่มจาก เรียนรู้วินัยของตัวเอง เรียนรู้นะคะ สภาวะความสุขแล้วก็ความสำเร็จจิตเราก็จะจดจำนะคะ